สวัสดีครับ เรามาดูไฟเครื่องยนต์โชว์ครับผมของ Toyota Yaris นะ ไฟเครื่องยนต์ตรงนี้สีส้มครับผม ก็คือ Sandto ได้ ทำการถอด หม้อกรองครับผมถอดหม้อกรองออกเพื่อเปลี่ยนกรองอากาศเนาะแล้วก็ถอดเซ็นเซอร์ แอร์โฟออกด้วยครับผมทีนี้ไฟเครื่องยนต์มันโชว์ครับผมก็เลยจะต้องอใช้เครื่องสแกนในการมาลบโค้ดครับผม นี่เซนเตอร์อ่า Sandto ลบโค้ดเสร็จแล้วก็จะสตาร์ทเครื่องดูครับผมว่า ไฟเครื่องยนต์โชว์จะหายไหมครับผมครับ เครื่องสตาร์ท โอเคไฟเครื่องยนต์โชว์ หายไปแล้วนะครับผม ก็ โอเคเรียบร้อยนะครับผม เปิดแอร์ โอเคเรียบร้อยครับผมก็วิดีโอนี้ก็ จบเท่านี้นะครับผมก็ หากลูกค้าท่านใดครับผมที่ใช้รถ Toyota Vios นะครับผมมีปัญหานะครับผมก็สามารถเข้ามา เรียกใช้บริการ Sandto ได้นะครับผม Sandto อยู่ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับผม Sandto Shop ยินดีให้บริการนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ